สุขภาพที่ดีท่ามกลางกระแสการพัฒนาที่มุ่งให้ความสำคัญกับปัญหาเศรษฐกิจในปัจจุบันล้วนสร้างการเปลี่ยนแปลงให้กับคนในสังคมไทยทั้งสังคมเมืองและสังคมชนบททุกชีวิตล้วนเผชิญกับความเร่งรีบในชีวิตประจำวันเกษตรกรมุ่งหารายได้เพิ่มผลผลิตจากการใช้สารเคมีนานาชนิดเพื่อให้มีรายได้เพียงพอกับรายจ่ายในชีวิตประจำวันกับค่าสาธารณูปโภคการศึกษาและค่าอาหารในชีวิตประจำวันที่พบว่ามีวิถีการบริโภคเปลี่ยนไปการใช้ชีวิตประจำวันเปลี่ยนไปในทุกกลุ่มวัยในชุมชนอัตราการเจ็บป่วยของโรคเรื้อรังรวมไปถึงปัญหาสังคมที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องกระบวนการสร้างเสริมสุขภาพที่ใช้ทุนทางสังคมโดยเฉพาะทรัพยากรบุคคลในชุมชนมาเป็นฐานกำลังสำคัญในการขับเคลื่อนในบทบาทนักจัดการสุขภาพในชุมชนเป็นปัจจัยสำคัญที่ส่งผลต่อความสำเร็จของงานสร้างสุขภาพในระดับชุมชน และหากทุกคนยอมรับร่วมกันว่างานพัฒนาแกนนำนักจัดการสุขภาพชุมชนคือการสร้างพลังในชุมชนเพื่อพัฒนาชุมชนมุ่งสู่การเป็นชุมชนเข้มแข็งก็ย่อมยอมรับร่วมกันได้ว่าเป้าหมายของการสร้างสุขภาวะชุมชนเป็นอีกกระบวนการพัฒนางานด้านสุขภาพโดยการใช้เทคนิคกลวิธีหรือเครื่องมือที่อาจมีความแตกต่างกันไปตามแต่ความเหมาะสมในแต่ละบริบทสถานการณ์หรือเงื่อนไขที่เกี่ยวข้องในขณะนั้น
ในส่วนของโครงการบพสสเนี่ยสิ่งที่สำคัญคือเราอยากให้สามภาคส่วนที่สำคัญก็คือภาคของการปกครอง ภาคของวิชาการก็คือในนามของในตัวแทนของทางทีมสุขภาพที่ทำงานด้านสุขภาพ แล้วก็ภาคของประชาชนเนี่ยเข้ามาทำงานร่วมกัน เพื่อนำไปสู่เรื่องของการที่จะให้เกิด การแก้ไขปัญหาสุขภาพที่ยั่งยืน แล้วก็สามารถที่จะแก้ปัญหาที่มันสอดคล้องกับความต้องการของของประชาชน แล้วก็เป็นปัญหาของชุมชนนั้นจริงๆ แล้วมันก็มาสอดคล้องกับแนวนโยบายในช่วงนี้ด้วย ก็คือเรื่องของอำเภอจัดการสุขภาพในตรงนี้ตรงส่วนนี้มันก็เลยทำให้ภาพของนักจัดการสุขภาพในบทบาทของนักสร้างสุขภาพภาคชุมชนเนี่ยชัดขึ้น
โดยโครงการในปีแรก สองพันห้าร้อยห้าสิบหก มีการดำเนินงานในพื้นที่ต้นแบบ โดยมีโรงพยาบาลลับแล เป็นหน่วยงานสนับสนุนหลัก และดำเนินการใน หก พื้นที่ คือ ตำบลหัวดง ตำบลชัยจุมพล ตำบลพระเสด็จ ตำบลผาจุก ตำบลหาดสองแคว ตำบลคอรุม ผ่านรูปแบบบูรณาการงานร่วมกัน ทั้งหน่วยบริการสุขภาพ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และแกนนำภาคประชาชน ในการคิด วิเคราะห์ปัญหา และร่วมกันออกแบบกระบวนการแก้ไขปัญหา จนถึงการประเมินผลดำเนินงาน แบบมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน เกิดรูปแบบของการจัดการสังคมสุขภาพที่หลากหลาย เช่น การจัดการอาหารปลอดภัย ที่เอื้อต่อการดูแลสุขภาพ และการป้องกันโรค การจัดการสิ่งแวดล้อม การดูแลผู้ป่วยโรคเรื้อรัง จากการป้องกันปัจจัยเสี่ยง การเป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ รวมทั้งนวัตกรรมสุขภาพและองค์ความรู้ของชุมชน ที่สามารถนำไปขยายผลการดำเนินงาน เพื่อขยายผลในการแก้ปัญหาสุขภาพในกลุ่มเป้าหมายที่กว้างขึ้นในชุมชน
จริงๆแล้วมันก็เป็นนโยบายเบื้องบนลงมา แต่ว่าในพื้นที่ ก็ได้ทำมาทำมาก่อน อาจจะก่อนด้วยซ้ำไปนะว่าจะมีนโยบาย นะครับพอมีนโยบายปุ๊บพื้นที่ก็ทำอยู่แล้วเนี่ยมันก็เลย เขาเรียกว่าเห็นด้วยกับตรงนี้มันก็ก็เลยเป็นสิ่งที่ดีสิ่งที่อยากจะทำกันนะครับ
ความสำเร็จในการเกิดทีมนักจัดการสุขภาพชุมชน มาจากการเปิดให้ตัวแทนชุมชนได้มีส่วนร่วมตั้งแต่ขั้นแรก คือการร่วมกันคิด วิเคราะห์ปัญหาของชุมชนด้วยตัวเอง ซึ่งส่งผลให้ความร่วมมือในชุมชนเกิดขึ้นได้จริง โดยมีทีมวิทยากรหลักเป็นพี่เลี้ยงในการดำเนินงาน รวมถึงเชิญวิทยากรผู้เชี่ยวชาญในการจัดการสุขภาพด้านต่างๆ เข้ามาแบ่งปันประสบการณ์ให้กับนักจัดการสุขภาพทั้งหมด สมศักดิ์ประสานศรี เกษตรกรผู้เลี้ยงสุกรปลอดมลภาวะ เล่าให้ฟังว่า ในพื้นที่ตำบลชัยจุมพล มีการเลี้ยงสุกรกันมาก และกลิ่นมูลสุกรกลายเป็นเหตุรำคาญต่อสุขภาพจนนำไปสู่การร้องเรียน และการทะเลาะเบาะแว้งกันในชุมชน กระบวนการแก้ไขปัญหาแบบมีส่วนร่วมของแกนนำนักจัดการสุขภาพ ที่ทำให้ทุกภาคส่วนเข้ามาร่วมวิเคราะห์ ออกแบบ และหาแนวทางแก้ไขปัญหาร่วมกัน จนปัจจุบันเขามีวิธีการเลี้ยงที่เปลี่ยนแปลงไป
ข้อแตกต่างจากการเลี้ยงมาก่อนๆนะ หมูจะโตช้าเลี้ยงมาก่อนๆนะพอมาเลี้ยงไอ้ที่ไปดูงาสูตรอาหารแบบหมักเองหมูจะโตเร็วสี่เดือน ได้จับหมูขายได้ แล้วก็เนื้อ เนื้อจะแน่นเนื้อดีด้วย ครับหมู เนื้อหมูดี ไส้หมู ไม่มีกลิ่น ไส้หมูไม่มีกลิ่น ที่เรามาทำอาหาร มาปรุงอาหารไม่มีกลิ่น เพราะว่า น้ำหมักผลไม้น้ำหยวกหมักนี่มันจะเป็นหมักด้วยน้ำตาลและเกลือทะเล ตัวนี้มันจะกำซับกลิ่นในตัวหมูอีก แล้วก็ทำให้หมูมีสุขภาพดีแข็งแรง ไม่ต้องใช้ยา เราถึงรู้ว่าเป็นผลดี ต่อการเลี้ยงหมู ผมจึงต่อไปจะต้องเลี้ยงแบบนี้ไปตลอดมันประหยัดค่าใช้จ่ายครึ่งหนึ่ง ของการเลี้ยงหมูแบบก่อนๆมานะ ก่อนๆมาอย่างใช้ ห้าพัน เดี๋ยวนี้ลดลงมาเหลือ สองพันห้าร้อย เพราะว่าต้นทุนหยวกกล้วยอะไรนี่เราก็ปลูกเอง เราก็เก็บเราเพียงซื้อแค่เกลือกับน้ำตาล มาปรับปรุงแค่นั้นเองที่มาหมักแค่นั้นแหละ มันก็ลดต้นทุนไปครึ่งหนึ่ง อยากจะบอกให้เขา มาทำดูมาดูได้ครับเราก็จะทำให้ตัวอย่างให้เขาดูให้เขาได้ไปทำกันทั้งหมดที่เขาจะอยากให้ถ้าเขาเลี้ยงในบ้านสี่ห้าตัวจะใช้แบบนี้ปุ๊บไม่มีใครบ่นอย่างนั้น อันนี้ถ้าใครเลี้ยงสี่ห้าตัวในหมู่บ้านเนี่ย ขี้หมูจะเหม็นมากเลยตอนนี้ใครเลี้ยงไม่ได้ครับเลี้ยงก็ร้องเรียนกัน
ต่อไปเนี้ย ชุมชนของเราถ้ามีคนจะเลี้ยงหมูเพิ่มขึ้นเนี่ยจะต้องเลี้ยงตามข้อตกลงที่เราตกลงกัน ถ้าเกิดว่าไม่เลี้ยงตามเนี้ยก็จะไม่ให้เลี้ยงในชุมชนในปีที่สองที่เราจะทำแล้วก็จะขยายผลเรื่องของการเอา เรื่องของการเปลี่ยนรูปแบบการเลี้ยงเป็นหมูหลุม เพื่อที่จะเอา ขี้หมูมาทำเป็นปุ๋ยอินทรีย์เพื่อเพิ่มรายได้
มุกดาเงินเชื้อ เป็นอีกคนหนึ่งที่นำแนวคิดการจัดการสุขภาพชุมชนมาปรับใช้แก้ปัญหาสารเคมีตกค้างจากสารกำจัดศัตรูพืชในผลผลิตทางการเกษตร โดยการเริ่มต้นแก้ปัญหาตั้งแต่การผลิตที่ทำง่ายๆในบ้านของตัวเอง
คือเราก็ได้ องค์ความรู้ว่า เนี่ย จากที่ว่าสุขภาพของเราเราสร้างของเราเราทำของเราอยู่เราอยู่แล้วก็มีงบประมาณของพปสสเข้ามาอย่างเงี้ยเราก็อยากว่า ตัวเราทำแล้วเราก็ทำงานอยู่ทำงานด้านจิตอาสาตัวเราของเราทำอยู่แล้วเราก็อยากจะขยายแนวความคิดที่เราไป เป็นแกนนำมาเนี่ยให้ออกเครือเป็นเครือข่ายเข้ามาว่า และอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าการทำงานเรื่องของสารพิษ เรา ใช้งบของสปสช ขอว่าตรวจของเกษตรกรกลุ่มเสี่ยงแล้วมันมีมันมีผลเสี่ยงว่า เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยแล้วก็เลยมีคิดว่าเราอยากจะเอาแนวความคิดเนี้ยที่เรื่องผักไร้สารเนี่ย เอามาขยายให้แค่กลุ่มของเราก่อนกลุ่มแม่บ้านกลุ่มอสมของเราก่อน
มันเป็นความต้องการของเขาจริงๆมันจะพาเรื่องของสิ่งต่างๆไปเนี่ยให้มันประสบความสำเร็จเพราะว่าเขาจะเรียนรู้จากการก้าวจากปัญหาที่เขาเจอเอง เขาคิดเอง ถ้าตรงไหนเขาทำได้เขาทำได้เลยเขาสามารถทำได้เลยเพราะว่าเป็นความคิดของเขาเองแต่ถ้าตรงไหนยังทำไม่ได้ติดขัดตรงไหนในบทบาทของพวกนักจัดการสุขภาพอย่างที่ปพสสได้กำหนดพวกผมมาเนี่ย จะเป็นผู้ประสาน อำนวยการแล้วก็สนับสนุนให้เกิด สิ่งที่เขาต้องการ
ถ้าคุณคิดว่างานสุขภาพชุมชนและบริการประถมภูมิที่เข้มแข็งเป็นรากฐานของการสร้างความเท่าเทียมความเป็นธรรมด้านสุขภาพประชาชน มีเอกลักษณ์และต้องการระบบจัดการที่มีศิลปะและสร้างสรรค์ถ้าคุณคิดว่างานสุขภาพชุมชนและบริการปฐมภูมิไม่ได้เป็นแค่ด่านหน้าของระบบบริการสุขภาพแต่เป็นการทำงานที่ต้องใช้ความรู้ในการสร้างระบบสุขภาพชุมชนสร้างระบบจัดการใหม่ๆเพื่อสังคมที่ดีขึ้น นี่คือก้าวที่กล้าของคนในชุมชนที่จะร่วมกันทำหน้าที่ขับเคลื่อนระบบสุขภาพชุมชนเริ่มต้นที่เปลี่ยนแปลงตัวเองร่วมกันออกแบบสุขภาพของชุมชนสร้างภาคีเครือข่ายสนับสนุนให้เกิดสิ่งแวดล้อมที่ปลอดภัยสร้างนโยบายสุขภาพในชุมชนนั่นคือการจัดการสุขภาพที่ชุมชนทำได้ด้วยตนเองในนามนักจัดการสุขภาพชุมชน